สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ครัวหอมกุ่นของเรานำเสนอเมนู ข้าวผัดอนามัย ส่วนผสมก็ดูไปตามเราเลยแล้วกันนะคะ แล้วเราก็จะวางไว้ให้ใต้คลิปด้วย มีหอมใหญ่ หั่นชิ้น มะเขือเทศหั่นชิ้น 2 ลูก ใบกะเพรา พริกขี้หนูสวน มะนาว ต้นหอม 2 ต้น ผักชี 2 ต้น ข้าวสวย 1 ถ้วย แล้วแต่เราต้องการนะคะว่ามากหรือน้อย ไก่สับ 200 กรัม ไข่ไก่ 3 ฟอง กระเทียมสับ 4 กลีบ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะนะคะ พอน้ำเดือด เราก็นำไก่ที่เรา น้ำเดือดปุ๊บ เราก็นำไก่ที่เราสับไว้นะคะ ทำให้สุกก่อน ณ ปัจจุบันคือในประเทศของเราก็มีแบบโรคภัยไข้เจ็บเยอะเนาะ เราก็ต้อง ปรุงทุกอย่างให้สุกก่อนถึงจะนำไปผัด แต่ก็เสียเวลาทำ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าการที่ทำให้สุกก่อนนี่ก็จะเสียเวลาอยู่แล้ว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ขั้นตอนแรกเราจะทอดไข่ให้สุกก่อนนะคะ ตีไข่ พอตีไข่เสร็จเราก็นำไปทอด เนี่ยค่ะ เราก็จะทอดไข่ให้สุกก่อน อย่างที่บอกคือเป็นข้าวผัดอนามัยนะคะ แบบเราก็จะไม่ใส่ทุกอย่างรวมกัน เราจะปรุงให้สุกก่อน เมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้ แม้กระทั่งคนเจ็บป่วยไข้ก็ทานได้ เพราะสะอาดถูกหลักอนามัย เนี่ยค่ะ ไข่ที่เราทำสุกแล้ว แล้วก็เนื้อที่เราทำสุกแล้ว เนื้อไก่ที่เราทำสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันเจียวกระเทียมเลย เจียวกระเทียมหอมกรุ่นเหลืองได้ที่ ก็ใส่ เนื้อไก่ ลงไปผัดให้หอมนะคะ ผัดสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็เตรียมไข่ที่เรา เอาลงไปผัดคลุกเคล้า ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยค่ะ ใส่ทั้งหมดยกเว้นผักชีนะคะ ผักชีจะเอาไว้แต่งจานที่หลัง ที่เราหั่นไว้เตรียมไว้นะคะ ถ้าในกรณีเราทำให้เด็กทานเราก็ไม่ต้องใส่พริกเนาะ แต่อันนี้ของผู้ใหญ่นะคะ แต่คือจะเป็นรสชาติเผ็ดร้อน แล้วก็ ถูกปาก หลังจากผัดคลุกเคล้ากันให้เสร็จ ก็ใส่ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสพริก ซอสพริกนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราชอบ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นพอ เราก็เอาข้าวสวยที่เราเตรียมไว้ลงไป ก็จะผัด ให้ข้าวกับ เนื้อผัดของเราอะ เนื้ออาหารผัดของเราให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า ข้าวผัดนะคะ เราทิ้งไปไหนไม่ได้เลย ก็คือต้องอยู่กับหน้าเตาตลอดเวลาเลยนะคะ นี่สวยนะคะ หอมกรุ่นน่ารับประทานแล้ว พอเสร็จ ผัดเสร็จก็ใส่ผักชีลงไป นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เตรียมเสิร์ฟ ได้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะทำคอนเทนต์นี่สวยงามพร้อมเสิร์ฟ นี่คือสำหรับชุดเล็กๆ และก็สำหรับชุดใหญ่ๆ แล้วแต่ที่ว่า ใครชอบแบบไหนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่